ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพานทื่อ เฮ็ดหยังพานทื่อ บ้าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพานทื่อเบิ่งหยังบุ
มันน้ำมันไหล
เบิ่งน้ำมันไหล
เดี๋ยวสิมายามตุ่มปลาไหลดิ
โอ้พาพี่พาน้องมายามตุ่มปลาไหลบ้าวมีพานทื่อช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ทาง YouTube นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ปลาไหลได้บ้าน
ตุ่มปลาไหลเพิ่นไปเฮาไป เพิ่นบูเฮาบูเขาห่วงงามครับพี่น้องผมเขาดอพี่น้องใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาดอ ใส่บูนี่ โอ้ขอเบิ่งชัดๆพี่น้องผม ขอบ่าวมีเบิ่งชัดๆเนี่ย ตุ้มแตกแท้พี่น้องผมหลังแรกแหกหมานบ่อพานทื่อดึงขึ้นมา ว้าย อ้าเอ้ยคือถือผ่านถือ ถือพี่น้องผมเอาสดๆร้อนๆเห็น เห็นถือก ถือกเสยอันนี้หลังแรกเนาะพี่น้องเนาะถือกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันไปหลังที่สองไปไปพี่น้องกันแนวนี่ไปนำ บ่มีบ่ยันแล้ว หลังที่สองพี่น้องผม
คิดว่าถืออีกดิ คิดว่าจะถือ
เห็นกันเห็นเห็นเลยพี่น้อง
นี่เดี๋ยวเงี้ยมันขึ้นมาพี่
เอาเงี้ยคือร้อย
จังว่าอยากใส่ถุงไปตัว
เอาวู้ย ตัวบักใหญ่พี่น้องผม ถือกมาหมานกับเจ้าเอ้ยหมู่นี่สองหลังถือกสองตัวเดี๋ยวไปรุ่นอีกพี่น้องผมยังบ่เบิดแค่นี้ยังบ่เบิดซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย บ่ท่านเสียแม่นบ่ บ่ท่านเอาเด้
แข็งเจเดียมันใส่เหลือกมันตาย
ใช่เลยมันตายถือกพี่น้อง ถือกใส่ โอ้ยบ่เป็นหยัง
ไปจังว่า
อุ้ยกินดีกินกินยังดีถือกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันตายถือกพี่น้องผม
เขาใส่เหลือกเดีย
โอ้ยสุดยอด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 บรรยากาศท้องทุ่งนาเขาที่อันสวยงามพี่น้อง กับบ้าวมีและกับพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ห่วงเขาเฮาเป็นจังไดพี่น้องผมห่วงเขาเฮาไก่สิได้เกี่ยวได้ๆแล้วเด้อสายลาหนูก็อดใจถ่ายจักหน่อย ไปลุยพานทื่อ เออเออเออ
สองหลัง สองหลังสองตัว
สองหลังสองตัวแล้วหมานแล้ว
ยังอีกยังอีกหกดิ
ยังอีกหก ยังอีกหกหลังพี่น้องผมคิดเบิ่งเอาโลดว่าสิหมานซ้ำใด โอ้ พยายามตรงต่อพี่น้องผมแถมให้มือนี่ แถมให้ เป็นจังไดพี่น้องผมปลาไหลล้วนๆ ปลาไหลเชียงเคียง
โอ้ยตัวนี้ไหม
ฮะสัตว์ซีดออกซีดออก อืม โอ้วุ้ยบักเอฟพี่น้องผม บักเอฟว่าเป็นหยังเนาะบ้านเธอยังสดๆอยู่เนาะ อืมยังสดๆอยู่พี่น้อง ยังสดๆอยู่พี่น้องผม อุ้ยขัว ตัวนี้บ่ทันตาย ตัวนี้บ่ทันตายเอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาปลาไหลมาใส่ไว้เด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจตามนี่พี่น้องผม พันสีว่าบ้าวมีกับพานทื่อเฮ็ดไปทัวบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อหากินด้วยความจริงพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ลงไปแล้วพี่น้องผม ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านถือคนผู้เก่า บักเอฟ ไป ไปยามตรงน้ำกันพี่น้องผมบาทเนี่ย ผ่านถือมัดจักครูจักข้าวโอ้ยฟ้ากะคึมเฟื่อคึมฝนมาพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องผมผ่านทื่อยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมสองหลังสองโต เชงเชงไปไปต่อ เอาอยู่วะถุงบ่เอาสีเอาหยังใส่บาทนี่ เอาตัว โอ้ยไปยามตรงบ่เอาถุงไปพี่น้อง ไปนำไปเรื่อยๆพี่น้องผม สีไล่แต่เขาบ้ามีบัดเขาเพิ่นมาคืองามคักแท้พี่น้อง ฟังทางนี่ก็ห่วย ผ่านทื่อบ่ใส่หมองเนี่ยบ่ ห่วยได้นี่ อืมเขาบ้ามี สีไล่ครับพี่น้องปีนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อเรื่องความสีไล่ สายน้ำล้นตัวตกตัวตุ่มตุ่มพี่น้องผม ไปบ้ามีไปทางนี้ผ่านทื่อไปทางนั้นบ่ เป็นจังได ปลาลายอยู่บ่ บ่ ไป ผ่านทื่อนำนำดากผ่านทื่อไปพี่น้อง ความมานถาเฮาอยู่ เออเออเอออย่าเฝ้าแม่ดอกทานี่แม่หรอหกกะดอก นี่ละพี่น้องผมสายละหนูถาจักครูจักข้าวเด้อพี่น้องเด้อให้น้ำบกก้อนนี้ก่อนความห่วยได้ บ้ามีมาแท้มาจัดแท้ละพี่น้องผมหาปืนนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นยังละผ่านเถอะ
หนูอีนี่นี่หลายเลย
หนูบ่
ฝากตัวนี้
โอ้มันอยู่หันเด่นอยู่มองหันเลยคอยเบิ่งละหัวมันอยู่มองน้ำหัวนั่น
มองที่มองเก้าสิ
เออมองเก่า
ที่มันเฮ็ดบ่วงไม่ใช่เลย
ห่วยเอื้อนเด้เพราะว่าทำเลนี่ทำเลที่คอยต้องเฮ็ดคลิปเลย โอ้น้ำไหลซ้ำนี่
กบนี่ตัวนี้
เอากบพี่น้องผม
บ่เต้น
กบเถือก
เต้นออกพุ่น อยู่ข้างหลังพุ่น
นั่น เอา
เออ ปลาดุกอยู่ได
บ่ อู้ อู้ หมานผ่านทื่อหมาน เอาออกเอาออกปลาดุกเขาพี่น้องน้ำไหลซ้ำนี่ปลาดุกเขาดีดี ปลาดุกเขาดีดีพี่น้องผม เบิ้ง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 น้ำกันสดๆพี่น้องผม อุ้ยสุดแสนสีดีใจเดี๋ยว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  บ้ามีความอึ๊บ ความมันนี้ ปลาดปลาดุกพี่น้องผม
เอานี่ว่าเฮ็ดเงียบาด
งวยว่าไปทั่วคักเจ้าของดีคักปานนี่อุ้ยพี่น้อง
นี่เหรอเฮ็ดเงียมัน
อุ้ย เดี๋ยวนิ่ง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  อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยปลาดุกมีแต่ตัวงามๆบ่ได้เฮ็ดเหี้ยดอกพานถือบ่ไปทั่ว เสียวปลาดุกบ้ามีไปเฮ็ดเหี้ยบ่ได้พี่น้องบ่ได้บ้ามีบ่ยอมเด็ดขาดพี่น้องผมมื้อนี้หมานยามต้งกับหมานยามตุ่มปลาไหลกับหมานพี่น้อง เอาเอา เอาเฮา สุดยอดพี่น้องผมโอ้ยเบิ่งไก่ๆพี่น้องเบิ่งไก่ๆ ปลาดุกล้วนๆพี่น้องเอ้ย ปลาดุกล้วนๆตรงแตกน้ำไหลซ้ำนี่ปลาดุกลงเดียวพันเถอะ
แม่น
โอ้ จับจังได๋ล่ะบาด ให้บ้ามีจับไว้บ่มือหนึ่งบ่
แม่นจักนี่
เอาเอาบ้ามีจับไว้ พุ่นน่ะดินนาวๆอยู่พุ่นพี่น้อง คำเอา เอาเอา เอา บ้งแตกพี่น้องผมซ้ำนี่ก็ถือว่าได้ยาได้กินแล้วพี่น้อง เงียงมันเงียงมันเงียงมัน เงียงมัน เอาลงไป เอาลงไปไหลลงไป ไหลลงไป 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 โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ภาพสดๆพี่น้องผมมันตาสุดยอดมันตาอ่อนซ่อนเกิดขึ้นเศร้านี่ที่ยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ เกิดขึ้นเศร้านี่ที่ยโสธร หักออกมาหลด เออเอา เหี่ยลงไปยิ้มมันขึ้นมา ยิ้มมันขึ้นมาผ่านเถอะ
มีกบตัวนึงเร็วเห็นอยู่
ว่ามันออกบ่มันสิไม่กินปลาสันแล้ว ห้อมสิเตรียมห้อม ห้อมสิเตรียมถงผ่านเถอะ ห้อมสิเตรียมถง ไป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  อืม หกคักพี่น้อง
เอาเอาดึงหนีเลยได้นี่
หืม ไปซ้ำนี่ก่อนหลอดเอา
ไปทำนี้ละ
น้ำไหลซ้ำนี่ว่าน่าเสียว่าปลาดุกสีเขาดีเด้ เฮ็ดทางเม็ดแปดอีกนี่เป็นหยังผ่านถือขวดทางเนี่ย
ไม่
ให้มันเข้าอีก
ว่าเขาได้เข้ามันเปลี่ยน
ฮะ
ที่สี่แล้วยังเขา
จังสี่นะ น้ำจังสี่ว่าสันพี่น้อง จังเข้าดีว่าสัน ยกถงยกถง สุดยอดสุดยอดไปเรื่อยพี่น้องเลย
ใส่กบ อยู่นี่ก็ได้
ว่า ห่วยปลาดุกเฮ็ดกินเอา โอ้ยสร้างว่าสิไอ้นี่เรียกไว้เนาะเอ้ย
บ่ใส่ตุ่มกบจังซี่แม่น้ำจังซี่
บ่โอ้ แม่น โอ้ย เช้านี่คุ้มหมานเนาะพี่น้องเนาะเช้านี่เทิงคุ้มเทิงหมาน เทิง อี พี แรก ยามกบก็ได้แล้วสี่ตัว อี พี ที่สอง ยามปลาไหล อ่า อี พี ที่สองยามปลาไหลยามตรงตรงแตกพี่น้องผมได้ปลาดุกบักหลาย อี พี ที่สามนี่สิไปยามซุ่มอีกเออเอออีกอยู่คนละหมอง ไปลุยน้ำกันพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามทุกแชร์เนาะพี่น้องเนาะทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันทุกช่องทางพี่น้องว่ามีกับพานทื่อขอน้อมรับรับด้วยหัวใจพี่น้องผม อันยินดียิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปต่อ อี พี สามกันเลยพี่น้องผม ไปต่อ อี พี สามกัน อี พี นี่ เอาไว้ซ้ำนี่ สิได้กลับบ้านกลับสองเอากบเอาปลาไหลไปเก็บพี่น้อง พ้อกัน อี พี หน้าอีก อี พี หนึ่งเสาร์นี่จัดไปเต็มๆขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม
มีสองหลังนะ
สุดยอด โอเคครับขอบคุณครับ
สองหลังกัน